เพื่อนรักทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าถามคำถามที่ก้องอยู่ในส่วนลึกของจิตใจมนุษย์ อะไรกันแน่ที่ขัดขวางท่านจากการบรรลุสิ่งที่จิตใจของท่านวาดภาพไว้อย่างชัดเจน และสิ่งที่หัวใจของท่านปรารถนาอย่างแรงกล้า อาจเป็นไปได้ว่าคำตอบนั้นอยู่ในพลังภายนอก ในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย หรืออาจเป็นไปได้ และข้าพเจ้ากล้าที่จะพูด ในสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับพลังที่อยู่ในตัวเราเอง ตลอดเส้นทางของข้าพเจ้า ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อยในเมืองเล็กๆ ในรัฐเวอร์จิเนีย ไปจนถึงทางเดินแห่งอำนาจในวอชิงตัน และในการสนทนากับผู้มีอิทธิพลมากที่สุดในยุคของข้าพเจ้า เช่น แอนดรูว์ คาร์เนกีผู้ยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าตระหนักว่าอุปสรรคที่แท้จริงไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ที่ความเข้าใจที่จำกัดที่เรามีต่อความสามารถทางจิตใจของเราเอง ดังนั้น ข้าพเจ้าขอเชิญชวนท่านให้ร่วมเดินทางไปกับข้าพเจ้า เพื่อเปิดเผยผ้าคลุมที่บดบังความลับทางจิตใจ ซึ่งเมื่อเปิดเผยและเข้าใจแล้ว จะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของท่าน ในรูปแบบที่อาจดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในวันนี้ จงเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางแห่งความชัดเจนและจุดมุ่งหมาย ที่เราจะเปิดเผยพลังที่แท้จริงของจิตใจมนุษย์ ตั้งแต่การศึกษาครั้งแรกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้กลายเป็นผู้สังเกตการณ์อย่างถี่ถ้วนของกฎสากลที่ควบคุมการแสดงออก หนึ่งในกฎที่สำคัญที่สุดและมักถูกตีความผิด คือกฎแห่งการดึงดูด หลายคนมองเป็นเพียงความปรารถนาที่เฉื่อยชา ความหวังลมลมแล้งแล้งว่าจักรวาลจะส่งมอบสิ่งที่ต้องการโดยไม่ต้องออกแรง อย่างไรก็ตาม ความจริงนั้นลึกซึ้งและกระตือรือร้นมากกว่า กฎแห่งการดึงดูดไม่ได้ตอบสนองต่อความปรารถนาผิวเผินของท่าน แต่ตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนที่โดดเด่นของท่าน ความเชื่อที่ฝังรากลึกที่สุดของท่านเกี่ยวกับตัวท่านเอง และเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านสมควรได้รับ เมื่อท่านส่งการสั่นสะเทือนแห่งความขาดแคลน ความสิ้นหวัง การที่บางสิ่งขาดหายไป จักรวาลในความสมบูรณ์แบบที่ไม่ย่อท้อจะสะท้อนความขาดแคลนนั้นกลับมาที่ท่านเท่านั้น เหมือนเสียงสะท้อนในหุบเขา ท่านกรีดร้องอะไรออกมา สิ่งนั้นก็จะกลับมา หากท่านกรีดร้องถึงความขาดแคลน ความขาดแคลนก็จะปรากฏ หากท่านสั่นสะเทือนในความขาดแคลน ความขาดแคลนก็จะคงอยู่ ข้าพเจ้าจำผู้ประกอบการหนุ่มคนหนึ่งที่มาหาข้าพเจ้าได้ เขาผิดหวังเพราะธุรกิจของเขาไม่เจริญรุ่งเรือง เขาทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่ดูเหมือนว่าทุกประตูจะปิดลง เมื่อเราคุยกัน ข้าพเจ้าตระหนักว่าเบื้องหลังหน้ากากแห่งความพยายามของเขา มีความกลัวอย่างลึกซึ้งว่าจะดีไม่พอ ความเชื่อที่ว่าความสำเร็จมีไว้สำหรับคนอื่นไม่ใช่สำหรับเขา ความสั่นสะเทือนที่โดดเด่นของเขาคือความไม่เพียงพอ ข้าพเจ้าแนะนำให้เขา
And now let me close this, our first visit, to my favorite expression.
ว่าแทนที่จะมุ่ง เน้นไปที่การขาดลูกค้า หรือความยากลำบากในการปิดการขาย เขาควรสละเวลาทุกวันในการมองเห็นตัวเองในฐานะนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ รู้สึกขอบคุณสำหรับลูกค้าที่มาหาเขาแล้ว สั่นสะเทือนในความอุดมสมบูรณ์ มันไม่ใช่กระบวนการทันทีใด แต่ในเวลาไม่กี่เดือน พลังงานของเขาก็เปลี่ยนไป และด้วยเหตุนี้ความเป็นจริงของธุรกิจของเขาก็เปลี่ยนไป ลูกค้าเริ่มปรากฏตัวในรูป แบบที่ไม่คาดฝัน
Your own mind
การเป็นหุ้นส่วน
and directing it to whatever end
เป็นรูปเป็น ร่าง เขาไม่ได้เปลี่ยนตลาด เขาเปลี่ยนตัวเอง และด้วยเหตุนี้การสั่นสะเทือนของเขา ความกลัวที่จะไม่สามารถทำได้ การคัดค้านที่ว่าความสำเร็จมีไว้สำหรับคนเพียงไม่กี่คน เป็นเพียงการแสดงออกของความสั่นสะเทือนแห่งความขาดแคลนนี้ ความลับเพื่อนของข้าพเจ้า ไม่ใช่การไล่ตามสิ่งที่ท่านต้องการ แต่เป็นการกลายเป็นบุคคลที่ดึงดูดสิ่งที่ท่านต้องการ เป็นการปรับการสั่นสะเทือนภายในของท่าน ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงที่ท่านต้องการสร้าง ลองคิดดูสิ เมื่อท่าน ท่านไล่ตามบางสิ่งอย่างสิ้นหวัง ท่านกำลังประกาศต่อจักรวาลโดยไม่รู้ตัวว่าท่านไม่มีสิ่งนั้น ท่านขาดสิ่งนั้น คำประกาศนี้กลายเป็นการสั่นสะเทือนที่ท่านปล่อยออกมา รับประกันว่าท่านจะดึงดูดประสบการณ์ที่ยืนยันความเชื่อของท่านในความขาดแคลนต่อไป ผู้หญิงที่แสวงหาการอนุมัติจากคู่ของเธออย่างไม่หยุดหย่อน ที่โทรหาและส่งข้อความอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้แสดงความรัก แต่ถ่ายถอดความไม่มั่นคง และจักรวาลในสติปัญญาของมัน ตอบสนองต่อความไม่มั่นคงนั้น โดยให้สถานการณ์มากขึ้นที่กระตุ้นความไม่มั่นคงเดียวกัน สร้างวงจรอุบาทที่พฤติกรรมของเธอผลักดันการเชื่อมต่อที่เธอปรารถนาอย่างมากออกไป ผู้เชี่ยวชาญที่แสดงความวิตกกังวลมากเกินไป และความต้องการอย่างสิ้นหวังที่จะได้รับการยอมรับในสัมภาษณ์งาน ไม่ได้แสดงความกระตือรือร้น แต่เปิดเผยความขาดแคลนที่มักถูกมองว่าเป็นการขาดความมั่นใจในตนเองโดยนายจ้าง ในกรณีนี้การปฏิเสธไม่ได้เกิดจากการขาดคุณสมบัติ แต่เกิดจากพลังงานที่ฉายออกมา เพื่อนที่แสวงหาการยืนยันอย่างต่อเนื่อง ขอการตรวจสอบซ้ำๆ และไล่ตามผู้ที่แสดงความสนใจเพียงเล็กน้อย ไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่สร้างพลวัตที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกเหนื่อยล้าและหนักใจ นำพวกเขาไปสู่การถอยห่าง ทุกครั้งที่ท่านวิงวอนขอสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นความสนใจ ความรัก โอกาส หรือการยอมรับ ท่านจะวางตำแหน่งตัวเองในเชิงพลังงานว่าด้อยกว่าสิ่งที่ท่านแสวงหา และการวางตำแหน่งนี้สร้างความไม่เข้ากันในการสั่นสะเทือน ระหว่างสิ่งที่ท่านเป็น และสิ่งที่ท่านต้องการทำให้แทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่ความปรารถนาของท่านจะปรากฏในสัมผัสของท่าน จักรวาลทำงานภายใต้หลักการของการสั่นสะเทือนพลังงาน ที่การสั่นสะเทือนที่คล้ายกัน ดึงดูดซึ่งกันและกัน และการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกัน ผลักไสซึ่งกันและกัน และเมื่อท่านวิงวอน ท่านจะสั่นสะเทือนในความถี่ของความขาดแคลน ความต้องการ และความสิ้นหวัง ซึ่งสามารถดึงดูดประสบการณ์ของความขาดแคลน ความต้องการ และความสิ้นหวังได้มากขึ้นเท่านั้น ผู้หญิงที่วิงวอนให้คู่ของเธอให้คำมั่นสัญญา กำลังสั่นสะเทือนด้วยความกลัวที่จะถูกทอดทิ้ง และความเชื่อว่าเธอไม่คู่ควรกับคำมั่นสัญญาตามธรรมชาติ และการสั่นสะเทือนนี้ดึงดูดคู่ที่ไม่ได้ให้คำมั่นสัญญาตามธรรมชาติ หรือรู้สึกกดดันและเริ่มถอยห่าง สร้างผลลัพธ์ที่เธอหวาดกลัวมากที่สุด นักธุรกิจที่วิงวอนให้ลูกค้าซื้อ เสนอส่วนลดมากเกินไป และไล่ตามลูกค้าที่แสดงความสนใจเพียงเล็กน้อยกำลังสั่นสะเทือนด้วยความเชื่อที่ว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการของตนไม่มีคุณค่าโดยเนื้อแท้ และความเชื่อนี้ดึงดูดลูกค้าที่คาดหวังราคาถูก และให้ความภักดีเพียงเล็กน้อย สร้างธุรกิจที่สร้างขึ้นบนความสิ้นหวังไม่ใช่คุณค่า บุคคลที่วิงวอนขอความสนใจจากเพื่อน ที่เริ่มต้นแผนการอย่างต่อเนื่อง และไล่ตามความสัมพันธ์กับผู้ที่แทบจะไม่ตอบรับกำลังสั่นสะเทือนด้วยความเหงาและความไม่คู่ควร และการสั่นสะเทือนนี้ดึงดูดผู้คนที่ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเขา โดยไม่เสนอความมิตรีจิตเป็นการตอบแทน ในขณะที่ท่านยุติพฤติกรรมการวิงวอนทั้งหมด และหันความสนใจไปที่การพัฒนาตนเอง การเสริมสร้างฐานของท่านเอง และการกลายเป็นบุคคลที่ดึงดูดสิ่งที่ต้องการโดยธรรมชาติ ท่านจะเริ่มทำงานจากสั่นสะเทือนพลังงานที่แตกต่างกัน โดยสิ้นเชิง การสั่นสะเทือนที่เรียกร้องความเคารพ แทนที่จะร้องขอ การสั่นสะเทือนที่ดึงดูดโอกาสแทนที่จะไล่ตาม การสั่นสะเทือนที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง แทนที่เป็นความสนใจที่ประดิษฐ์ขึ้น การเปลี่ยนแปลงจากจุดสนใจภายนอกไปสู่จุดสนใจภายในนี้ แสดงถึงความแตกต่างระหว่างการใช้ชีวิตในฐานะผู้ตอบสนองต่อสถานการณ์ และการใช้ชีวิตในฐานะผู้สร้างสถานการณ์ การระหว่างการวางตำแหน่งตัวเองในฐานะคนที่ต้องการให้โลกสนับสนุนเขา และการวางตำแหน่งตัวเองในฐานะคนที่เสนอคุณค่าให้กับโลก ผู้ชายที่หยุดไล่ตามความสนใจทางโรแมนติก และมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาอาชีพ สุขภาพ และความสนใจส่วนตัวของเขาแทน พบว่าผู้หญิงเริ่มสังเกตเห็นเขาโดยธรรมชาติ เข้าหาเขาในงานสังคม และแสวงหาการอยู่ร่วมกับเขา ไม่ใช่เพราะเขาได้เรียนรู้เทคนิคการบงการ แต่เพราะเขาได้พัฒนาความมั่นใจในตนเองอย่างแท้จริง ที่มาจากความพอใจกับชีวิตของตนเองอย่างแท้จริง นักธุรกิจที่หยุดแสวงหานักลงทุนอย่างสิ้นหวัง และมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงผลิตภัณฑ์ สร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับลูกค้า และสร้างระบบที่ยั่งยืนแทน พบว่าโอกาสในการจัดหาเงินทุน เริ่มปรากฏขึ้น ผ่านการเชื่อมต่อตามธรรมชาติ และการเติบโตแบบออร์แกนิก แสดงให้เห็นว่าจักรวาลตอบสนองต่อการสร้างคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่การแสวงหาที่ขาดแคลน บุคคลที่หยุดวิงวานขอเป็นมิตร และมุ่งเน้นไปที่การกลายเป็นคนประเภทที่เขาอยากมีเป็นเพื่อน พบว่าความสัมพันธ์ที่มีความหมายเริ่มก่อตัวขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อพลังงานที่ได้รับการปรับปรุงของเขา ดึงดูดผู้อื่นที่ทำงานในระดับเดียวกันของความเคารพตนเอง และการตอบแทนซึ่งกันและกัน เมื่อท่านมุ่งเน้นไปที่ตัวท่านเอง แทนที่จะไล่ตามผู้อื่น ท่านจะเปิดงานกฎแห่งความพยายามผกผัน ที่ยิ่งท่านไล่ตามบางสิ่งโดยตรงน้อยเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมาหาท่านได้ง่ายขึ้นเท่านั้น และปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้น เพราะการเปลี่ยนแปลงจุดเน้นของท่าน จากภายนอกไปสู่ภายใน เปลี่ยนแปลงลายเซ็นการสั่นสะเทือนทั้งหมดของท่าน จากพลังงานที่อิงตามความต้องการ เป็นพลังงานที่อิงตามคุณค่า บุคคลที่ต้องการความสัมพันธ์อย่างสิ้นหวัง แต่หยุดใช้แอปหาคู่ หยุดยอมรับการปฏิบัติต่อเขาอย่างไม่ดี และสละเวลาให้กับการพัฒนาความสนใจ การสร้างอาชีพ และการปลูกฝังความสงบภายในของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กลายเป็นที่น่าสนใจมากขึ้นสำหรับคู่ที่มีศักยภาพ เพราะพวกเขาส่งความพอเพียง และความพึงพอใจที่ผู้อื่นพบว่าไม่อาจต้านทานได้ ผู้สมัครงานที่หยุดสมัครงานทุกตำแหน่งอย่างบ้าคลั่ง และมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาทักษะ การสร้างผลงาน และการสร้างเครือข่ายอย่างแท้จริงกับผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม สร้างโอกาสที่เหนือกว่าสิ่งใด ๆ ที่เขาอาจเข้าถึงได้ผ่านการยื่นใบสมัครอย่างสิ้นหวัง บุคคลที่หยุดแสวงหาการตรวจสอบบนโซเชียลมีเดีย หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และมุ่งเน้นไปที่การเติบโตส่วนบุคคล และการแสดงออกที่แท้จริงของตนเอง เริ่มดึงดูดผู้ติดตาม และโอกาสที่สอดคล้องกับความสนใจ และค่านิยมที่แท้จริงของเขา แทนที่จะเป็นบุคลิกที่ประดิษฐ์ขึ้น เพื่อเอาใจผู้อื่น พลังงานของท่านคือสินทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่าน และเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของท่าน ในการสร้างชีวิตที่ท่านต้องการ แต่เมื่อท่านกระจายพลังงานนั้น ผ่านการไล่ตาม การวิงวอน และการแสวงหาอย่างสิ้นหวัง ท่านจะทำให้สนามแม่เหล็กของท่านอ่อนแอลง และลดความสามารถของท่าน ในการดึงดูดสิ่งที่ท่านต้องการอย่างแท้จริง ในขณะที่การมุ่งเน้นพลังงานนั้นไปที่การพัฒนาและความพึงพอใจของท่านเอง จะสร้างแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้ ซึ่งดึงดูดโอกาส ความสัมพันธ์ และความพึงพอใจมาให้ท่านโดยไม่ออกแรงหรือบงการ หลักการพื้นฐานที่ควบคุมการดึงดูดทั้งหมด คือ ท่านดึงดูดสิ่งที่ท่านเป็น ไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องการ และนั่นหมายความว่า การกลายเป็นบุคคลที่เป็นเจ้าของสิ่งที่ท่านต้องการโดยธรรมชาติ มีประสิทธิภาพมากกว่าการพยายามจะได้มาซึ่งสิ่งที่ท่านต้องการ จากสถานะความขาดแคลนปัจจุบันของท่านอย่างหาที่เปรียบเทียบไม่ได้ ดังนั้น ความลับแรกคือ หยุดวิงวอนและเริ่มสั่นสะเทือนในความถี่ของสิ่งที่ท่านเป็นอยู่แล้ว การศึกษาและประสบการณ์ของข้าพเจ้า ได้นำพาข้าพเจ้าไปสู่ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงพลังของจิตใต้สำนึก มันคือดินที่อุดมสมบูรณ์ที่ความเชื่อ ความกลัว และความปรารถนาทั้งหมดของท่านถูกปลูกไว้ และเช่นเดียวกับชาวสวน ท่านจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่ท่านปลูก จิตใต้สำนึกไม่ได้แยกแยะระหว่างสิ่งที่แท้จริง และสิ่งที่จินตนาการ มันเพียงแค่ยอมรับคำแนะนำที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านความคิดที่มีสติซ้ำๆ อารมณ์ที่รุนแรง หรืออย่างมีพลังมากกว่า ผ่านการเสนอแนะตัวเอง หลายท่านพบว่าตนเองติดอยู่ในรูปแบบความคิดเชิงลบ โดยพูดซ้ำๆกับตัวเองว่า ข้าพเจ้าทำไม่ได้ สิ่งนี้ยากเกินไปสำหรับข้าพเจ้า หรือข้าพเจ้าดีไม่พอ แต่ละวลีนี้คือการเสนอแนะตัวเองเชิงลบ ซึ่งเมื่อพูดซ้ำๆอย่างไม่หยุดหย่อน จะหยั่งรากลึกลงในจิตใต้สำนึกของท่าน และแสดงออกมาเป็นความเป็นจริงของท่าน การคัดค้านทั่วไปที่ข้าพเจ้าได้ยินคือ แต่คุณฮิล ข้าพเจ้าจะเชื่อในบางสิ่งที่ยังไม่เป็นจริงได้อย่างไร คำตอบอยู่ในศรัทธา ไม่ใช่ศรัทธาที่ไร้เหตุผล แต่เป็นศรัทธาที่ได้รับการปลูกฝัง ศรัทธาที่สร้างขึ้นจากการทำซ้ำความคิดเชิงบวก และเชิงยืนยันโดยเจตนา ข้าพเจ้าจำกรณีของพนักงานขายที่กำลังจะล้มละลายได้ เขากล่าวกับข้าพเจ้าว่า เขาขายไม่ได้ เพราะเขาไม่เชื่อในผลิตภัณฑ์ ข้าพเจ้าบอกเขาว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผลิตภัณฑ์ แต่อยู่ที่ความเชื่อของเขา ข้าพเจ้าขอให้เขาทุกเช้าเมื่อตื่นนอน และทุกคืนก่อนนอน มองตัวเองในกระจก และพูดซ้ำๆด้วยความเชื่อมั่นว่า ข้าพเจ้าเป็นพนักงานขายที่ประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้าเชื่อในผลิตภัณฑ์ของข้าพเจ้า และในคุณค่าที่มันมอบให้ ผู้คนต้องการซื้อจากข้าพเจ้า ในตอนแรกเขารู้สึกขบขัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป การทำซ้ำเริ่มแทรกซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเขา ท่าทางของเขาเปลี่ยนไป เสียงของเขามั่นใจมากขึ้น วิธีการเข้าหาลูกค้าของเขาเปลี่ยนไป ในเวลาไม่กี่เดือน เขาก็กลายเป็นพนักงานขายที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในบริษัทของเขา เขาไม่ได้เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ เขาตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเขาใหม่ ความท้าทายเชิงปฏิบัติที่ข้าพเจ้าเสนอให้ท่านคือ ระบุความเชื่อที่จำกัดที่ขัดขวางท่านจากการก้าวไปข้างหน้า และในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา สร้างคำยืนยันเชิงบวกที่ขัดแย้งกับมัน ทำซ้ำด้วยอารมณ์และศรัทธาหลายครั้งต่อวัน ท่านจะประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น จิตใต้สำนึกก็เหมือนเรือ การเสนอแนะตัวเองคือหางเสือ ท่านสามารถปล่อยให้เรือลอยไปตามกระแสของพญายนความคิดเชิงลบ หรือท่านสามารถควบคุมหางเสือ และนำทางไปยังท่าเรือแห่งความสำเร็จและความสำเร็จ ทางเลือกเพื่อนของข้าพเจ้าเป็นของท่านเสมอ ความลับที่สองคือ ป้อนจิตใต้สำนึกของท่านด้วยศรัทธาและความเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านต้องการจะเป็น ไม่มีใครเป็นเกาะ ความสำเร็จที่ยั่งยืนใด ๆ ไม่ได้สร้างขึ้นอย่างโดดเดี่ยว ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้เป็นพยานถึงพลังพิเศษที่เกิดขึ้นเมื่อสองจิตใจขึ้นไป ด้วยจิตวิญญาณแห่งความกลมกลืน ด้วยจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ ข้าพเจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าหลักการจิตหมายหลัก ไม่ใช่แค่ความร่วมมือหรือการทำงานเป็นทีม แต่การสร้างจิตใหม่ที่ สาม จิตใหม่ที่เสริมฤทธิ์ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าผลรวมของส่วนประกอบ เมื่อจิตใจรวมกันอย่างกลมกลืน พวกเขาจะเข้าถึงแหล่งความรู้และพลัง ที่บุคคลที่โดดเดี่ยวไม่สามารถเข้าถึงได้ ข้าพเจ้าจำการสนทนาของข้าพเจ้ากับเฮนรี่ฟอร์ดได้อย่างชัดเจน เขาบอกกับข้าพเจ้าว่า ถึงแม้เขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในทุกด้านของบริษัทที่กว้างขวางของเขา แต่เขาก็มีสติปัญญาที่จะล้อมรอบตัวเองด้วยผู้ที่เป็น เขาได้สร้างจิตหมายหลักกับวิศวกรที่ดีที่สุด นักการเงินที่ดีที่สุด ผู้บริหารที่ดีที่สุด ความอัจฉริยะของฟอร์ดไม่ได้อยู่ที่การรู้ทุกสิ่ง แต่อยู่ที่การรู้วิธีจัดระเบียบ และชี้นำความรู้ของผู้อื่น หลายท่านอาจรู้สึกว่าท่านไม่มีความรู้หรือทักษะที่จำเป็นในการบรรลุเป้าหมายของท่าน การคัดค้านคือ ข้าพเจ้าจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ถ้าข้าพเจ้าไม่รู้วิธีทำ คำตอบคือ ท่านไม่จำเป็นต้องรู้ทุกสิ่ง ท่านต้องรู้วิธีเชื่อมต่อกับผู้ที่รู้ ในยุคสมัยใหม่ของเรา ด้วยความสะดวกในการสื่อสารที่เรามี การสร้างจิตใจหลักสามารถเข้าถึงได้มากกว่าที่เคย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มศึกษา ในการเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ ในการให้คำปรึกษา โอกาสในการเชื่อมต่อกับจิตใจอื่นอยู่ในมือท่าน ลองคิดถึงบุคคลสาธารณะที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เบื้องหลังแต่ละคนมีจิตใจหลัก ทีมที่ปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญ หุ้นส่วนที่สนับสนุนความรู้และประสบการณ์ของพวกเขา ความล้มเหลวมักจะมาจากการพยายามทำทุกสิ่งด้วยตัวเอง จากความภาคภูมิใจที่จะไม่ขอความช่วยเหลือ จากความกลัวที่จะดูอ่อนแอ แต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงอยู่ที่ความถ่อมตนในการยอมรับข้อจำกัดของเรา และในสติปัญญาในการแสวงหาการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ความท้าทายที่ข้าพเจ้าเสนอให้ท่านคือ ระบุพื้นที่หนึ่งในชีวิตของท่านที่ท่านรู้สึกซบเซา เนื่องจากการขาดความรู้ และในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา แสวงหาอย่างแข็งขันเพื่อสร้างจิตใจหลักรอบพื้นที่นั้น เชื่อมต่อกับผู้คนที่สามารถให้ความรู้ที่ท่านขาดได้ แบ่งปันเป้าหมาย ความท้าทายของท่าน และเปิดรับการเรียนรู้และการสนับสนุน การทำงานร่วมกันที่จะเกิดจากการรวมตัวของจิตใจนี้ จะผลักดันท่านให้ก้าวข้ามขีดจำกัดปัจจุบันของท่าน ความลับที่ สาม คือ รวมตัวกับจิตใจอื่นอย่างกลมกลืน และสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าผลรวมของส่วนประกอบ เพื่อนของข้าพเจ้า เส้นทางสู่ความสำเร็จมักจะไม่ใช่เส้นตรง มันปูด้วยความท้าทาย ด้วยอุปสรรค ด้วยความล้มเหลวชั่วคราว ความแตกต่างระหว่างพี่ที่บรรลุเป้าหมาย และผู้ที่ยอมแพ้อยู่ในคุณสมบัติเดียว ความภาคเพียร ความภาคเพียรไม่ใช่ความดื้อรั้นที่ไร้เหตุผล
มันคือศรัทธาในการกระทำ มันคือความสามารถในการก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าทุกอย่างจะดูเหมือนผิดพลาด แม้ว่าความสงสัยและความท้อแท้จะเคาะประตูของท่าน ความล้มเหลวเป็นหนึ่งในแหล่งความกลัวที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ การคัดค้านคือ ถ้าข้าพเจ้าลองแล้วล้มเหลวล่ะ คำตอบของข้าพเจ้าคือ ถ้าท่านไม่ลองล่ะ ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสำเร็จ มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ความล้มเหลวแต่ละครั้งเป็นโอกาสในการเรียนรู้ เป็นขั้นบันไดสู่ความสำเร็จ ข้าพเจ้าจำชายคนหนึ่งที่ในวัยหนุ่มของเขาล้มละลาย ในธุรกิจ พ่ายแพ้ในการเลือกตั้งสภานิติบัญญัติ ล้มละลายอีกครั้ง สูญเสียคนที่เขารัก มีอาการประสาทเสีย และพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งอีก หก ครั้ง ก่อนที่จะได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ชื่อของเขาคือ อับราฮัม ลินคอล์น ชีวิตของเขาคือความต่อเนื่องของความล้มเหลว ซึ่งสำหรับหลายๆ คนคงจะเป็นจบชัย แต่สำหรับลินคอล์นความพ่ายแพ้แต่ละครั้งเป็นการเรียนรู้ อุปสรรคแต่ละอย่างเป็นการเสริมสร้างความมุ่งมั่นของเขา ความภาคเพียรของเขาเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นหนึ่งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ในยุคของเราเราเห็นตัวอย่างที่คล้ายกัน นักประดิษฐ์ชื่อดังคนหนึ่ง ก่อนที่จะสร้างหลอดไฟฟ้า ล้มเหลวมากกว่าหมื่นครั้ง เมื่อนักข่าวถามเขาว่า เขารู้สึกอย่างไรที่ล้มเหลวหลายครั้ง เขาก็ตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ล้มเหลว ข้าพเจ้าเพียงพบหมื่นวิธีที่ไม่ได้ผล นั่นคือความคิดของความภาคเพียร มันคือความสามารถในการมองเห็นความล้มเหลว ไม่ใช่จบชัย แต่เป็นวิธี ความท้าทายที่ข้าพเจ้าเสนอให้ท่านคือ ครั้งต่อไปที่ท่านเผชิญหน้ากับความล้มเหลว กับอุปสรรคที่ดูเหมือนผ่านไม่ได้ แทนที่จะยอมจำนนต่อความท้อแท้ ให้ถามตัวเองด้วยคำถามนี้ ข้าพเจ้าสามารถ
รถเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ข้าพเจ้าจะใช้ประสบการณ์นี้เพื่อทำให้ข้าพเจ้าแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น เตรียมพร้อมมากขึ้นสำหรับความสำเร็จได้อย่างไร ความภาคเพียรคือเชื้อเพลิงที่เปลี่ยนความทุกข์ยากให้กลายเป็นโอกาส เปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นชัยชนะ ความลับที่สี่และสุดท้ายคือ โอบกอดความล้มเหลวในฐานะอาจารย์ และใช้ความภาคเพียรเป็นแนวทางของท่าน เพื่อนรักทั้งหลาย ความลับทางจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เป็นสูตรวิเศษ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานในวิธีที่ท่านรับรู้ตนเองและโลก มันคือความเข้าใจที่ว่า พลังในการสร้างชีวิตที่ท่านต้องการอยู่ในจิตใจของท่านเอง มันคือความกล้าหาญที่จะสั่นสะเทือนในความถี่ของจุดประสงค์ เพื่อป้อนจิตใต้สำนึกของท่านด้วยศรัทธา เพื่อรวมตัวกับจิตใจอื่นอย่างกลมกลืน และเพื่อเพียรพยายามเมื่อเผชิญหน้ากับความทุกข์ยาก สิ่งที่จิตใจของมนุษย์สามารถคิดและเชื่อได้ ก็สามารถบรรลุได้ นี่ไม่ใช่แค่คำคมที่น่าสนใจ แต่เป็นกฎสากล เชื่อมั่นในศักยภาพของท่าน ปลูกฝังจิตใจของท่าน แล้วจักรวาลจะสมรู้ร่วมคิดเพื่อช่วยเหลือท่าน
การเดินทางสู่การควบคุมตนเองเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และนี่เป็นเพียงก้าวแรก ในวิดีโอถัดไป เราจะสำรวจวิธีประยุกต์ใช้หลักการเหล่านี้ เพื่อสร้างความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านของชีวิต ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณสำหรับความสนใจของท่าน และตั้งตารอการพบกันครั้งต่อไป ที่เราจะยังคงเปิดเผยความลับของจิตใจ และความสำเร็จต่อไป จนกว่าจะถึงตอนนั้นจงรักษาเปลวไฟแห่งศรัทธาและความภาคเพียรให้สว่างไสวัยในหัวใจ